จะพาไปชมภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวนะฮะโครงการพัฒนาผู้นำนักประชาธิปไตยสำหรับเยาวชนด้วยกระบวนการลูกเสือประจำปีงบประมาณ 2566 นะครับที่จัดขึ้นตั้งแต่วันนี้นะฮะถึง 5 กันยายนณค่ายลูกเสือนงนุชจังหวัดชลบุรีและโรงแรมริเวอร์ไซด์กรุงเทพครับ
ค่ะ ซึ่งทางวุฒิสภานะคะจัดกิจกรรมลูกเสือ และจิตอาสาพระราชทาน ให้แก่เด็กและเยาวชนในโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลภายใต้โครงการกองทุนการศึกษา เพื่อสนับสนุนคุณภาพการเรียน ควบคู่ไปกับการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม คณะอนุกรรมการพัฒนาผู้นำนักประชาธิปไตยสำหรับเยาวชนด้วยกระบวนการลูกเสือนะคะ คณะอนุกรรมการจิตอาสาทำความดี เพื่อชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ และคณะอนุกรรมการส่งเสริมอาชีพ และการออมให้แก่นักเรียนในโรงเรียนโครงการกองทุนการศึกษาค่ะ
โดยเล็งเห็นถึงความสำคัญของนักเรียนและเยาวชนในโครงการกองทุนการศึกษารวม 27 โรงเรียนนะครับใน 7 จังหวัดภาคเหนือได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดน่าน จังหวัดแพร่ จังหวัดอุตรดิตถ์และจังหวัดพะเยานะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาเยาวชนให้เป็นพลเมืองดีมีคุณธรรม จริยธรรม มีค่านิยมตามวิถีประชาธิปไตยด้วยกระบวนการทางลูกเสือ โดยเฉพาะเยาวชนที่เป็นอนาคตของชาติ สามารถนำทักษะความรู้ไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับร่วมกับการปลูกจิตสำนึกของความเป็นผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่น อีกทั้งยังสร้างการรับรู้ความเข้าใจในการมีส่วนร่วมทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขรวมถึงรู้จักบทบาทหน้าที่และอำนาจของรัฐสภาครับ
ค่ะ โครงการดีๆนะคะจัดขึ้นเพื่อเยาวชนก็เยาวชนจะได้นำไปปฏิบัติใช้ต่อไปในอนาคตนะจ๊ะ
ครับผม